สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่นะครับในส่วนของ Obec Content Center นะครับ วันนี้จะมา เสนอวิธีการแก้ปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้เจอกับตัวเองนะครับ นั่นก็คือ ปุ่มสำหรับเข้าชมเนื้อหามันไม่ปรากฏ นะครับ เดี๋ยวลองไปดูสักอันสิ นะครับแต่นี้คือปัญหาผมได้การแก้ไขแล้วนะครับ แต่จะบอกว่าเมื่อเราคลิกเข้าเนื้อหาสักอันหนึงเนี่ยอย่างของผมเนี่ยแล้วปุ่มเขียวๆตรงนี้ปกติมันจะมีแบบนี้คือปกติเรียบร้อยแล้วนะครับคือผมแก้ไขแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยปุ่มนี้มันไม่ปรากฏขึ้น ไม่ปรากฏขึ้นแล้วยังไงนะครับคนก็จะไม่สามารถเข้าไปดูเนื้อหาที่เราเอาเข้ามาในระบบได้นะครับ ก็จะมีส่วนอื่นหมดเลย แต่ไม่มีปุ่มนี้เพราะอะไรนะครับ ให้เราเข้าไปดูในส่วนของCMS ของ Obec Content Center นะครับเสร็จแล้วเราไปในส่วนของ เนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ไปเลือกนะครับตัวเนื้อหาของเราที่มันมีปัญหาที่เราจะแก้ไขอย่างสมมติของผม เนื้อหากฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ มาที่ปุ่มแก้ไขสีฟ้าตัวนี้ นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ แล้วไปตรงที่ไฟล์เนื้อหา นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ผมจะทำการแก้ไขก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้มันหายไป นะครับ คือผมอาจจะลืมด้วยอะไรแหละตอนที่เอาขึ้นนะครับ ปรากฏว่าเนี่ยระบบบริการที่รองรับตัวนี้มันหายไปทำให้มันไม่ปรากฏปุ่มเข้าชมนะครับ ก็ให้เราไปเลือกขึ้นมานะครับ ไปเลือกมา เอาทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปกดบันทึก นะครับ ไปกดบันทึกให้เรียบร้อย แล้วตัวนี้มันก็จะมาปรากฏ ยังไงก็ลองไปแก้ไขกันดูนะครับ ได้ผลยังไงหรือไม่ได้ผลยังไงก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ คลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปอื่นๆของครูเต้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ